สรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ สี่ สิงหาคม เรามาดูข่าวเชลซีในช่วงเย็น เรามาเริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้ เชลซีตกลงจ่ายค่าตัว ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ ค่าตัวของประตูซานเชสนะ โดยกันที่เชลซีตกลงค่าตัวของโรเบิร์ตซานเชสผู้รักษาประตูทีมชาติสเปนกับทางไบรตันได้แล้ว ที่จำนวนอยู่ที่ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ โดยทางสกายสปอร์ตสื่ออังกฤษรายงานข่าวเลยนะว่าเชลซีบรรลุข้อตกลงกับทางไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนได้แล้วสำหรับการคว้าตัวผู้รักษาประตูซานเชสค่าตัวที่ตกลงกันอยู่ได้อยู่ที่ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์รวมส่วนเสริมแล้ว ซึ่งการรายงานข่าวระบุได้ว่าซานเชสเนี่ยเตรียมเข้ารับการตรวจร่างกายกับทางเชลซีหากผ่านขั้นตอนทุกอย่างเป็นที่เรียบร้อย การเซ็นสัญญาก็จะเกิดขึ้น โดยผู้รักษาประตูทีมชาติสเปนจะเข้ามาทดแทนเอดูอาร์แมนดี้ที่ย้ายไปร่วมทีมอันอาวรีไปลีกซาอุดิอาระเบียเป็นที่เรียบร้อย และจะเข้ามาท้าทายมือหนึ่งกับทางเกปาสปารากากับทางทีมชาติสเปนเช่นเดียวกัน โดยซานเชสนี้ยึดมือหนึ่งของทางไบรตันในฤดูกาล สองพันยี่สิบ ตั้งแต่แมทธิวไบรอันย้ายทีม หลังจากนั้นก็กลายเป็นตัวหลักที่โชว์ฟอร์มไม่ดี จนติดทีมชาติสเปนไปแล้วมากถึง สอง เกม แต่ฤดูกาลที่ผ่านมาเสียมือหนึ่งไปให้กับทางเจสันสติลในช่วงครึ่งหลังของซีซั่น โดยก่อนหน้านี้ทางโรเบเต้อาเดซบี้ผู้จัดการทีมไบรตันได้ยึดเสื้อหมายเลขหนึ่งมาจากทางซานเชสและส่งต่อไปให้กับทาง บัชแฟนบรูเกนดาวรุ่งทีมชาติเนเธอร์แลนด์ที่เพิ่งย้ายมาจากทางอันเดอร์เรชเป็นที่เรียบร้อย เป็นการส่งสัญญาณถึงการเปลี่ยนแปลงในฤดูกาลใหม่ สองพันยี่สิบสาม ในครั้งนี้นะ สรุป สอง ดีลใหญ่พรีเมียร์ลีกล่าสุดเชลซีได้แข้งใหม่รายที่ หก นิวคาสเซิลปิดดีลคนที่ สี่ นะ โดยสรุป สอง ดีลใหญ่ในพรีเมียร์ลีกล่าสุดที่เชลซีได้สมาชิกใหม่รายที่ หก แล้ว นิวคาสเซิลก็ปิดดีลคนที่ สี่ เช่นเดียวกัน โดยการที่ทางเดวิดเออร์สตีนนะฮะผู้สื่อข่าวชื่อดังของ จี อาร์ เอ็น ทิก สื่อชั้นนำเมืองผู้ดีรายงานข่าวเลยนะว่าเชลซีบรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวโรเบิร์ตซานเชสผู้รักษาประตูทีมชาติสเปนจากทางไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนทีมร่วมศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษโดยค่าตัวรวมแล้วประมาณ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์หรือประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านบาท แบ่งเป็นเงินก้อนแรก ยี่สิบ ล้านปอนด์และโบนัสอีก ห้า ล้านปอนด์โดยจะมีการตรวจร่างกายในเร็ววันนี้ สำหรับทางโรเบิร์ตซานเชสเนี่ยจะเข้ามาแทนที่เอดูอาร์แบนดี้ที่ย้ายไปอันอาวรีในลีกซาอุดิอาระเบียเพื่อจะเป็นคู่แข่งแย่งชิงมือหนึ่งกับทางเกปาสปารากา ถือเป็นนักเตะใหม่คนที่ หก ของเชลซีในช่วงซัมเมอร์นี้ ต่อจากทางคริสโตเฟอร์เอ็นกุนกูจากแอร์เบซิก นิโคลัสแจ็กสันจากบิยาเรอัน อันเจโรกราเบียลชันโจชจากดิเอโกโมเรล่าเบฟิกา และก็เดชรีอูโกชุกวูจากทางรันขณะที่สกายสปอร์ตก็รายงานข่าวเลยว่านิวคาสเซิลอีกหนึ่งทีมของทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้บรรลุข้อตกลงกับทางเซาท์แฮมป์ตันในศึกแชมเปี้ยนชิพในการคว้าตัวติโน่บริฟาเมนโตแบ็กดาวรุ่งวัย ยี่สิบ ปีเป็นที่เรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกันโดยค่าตัว สามสิบห้า ล้านปอนด์หรือประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ ล้านบาท และจะมีการตรวจร่างกายในเร็ววันนี้ โดยทางติโน่บริฟาเมนโตนั้นถือเป็นนักเตะใหม่รายที่ สี่ ของนิวคาสเซิลในตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้ต่อจากทางยานคูบามินสเตโดยโอเดนเซ่ ซานโตส โตนารีจากเอซีมิลาน และก็ฮาวิบานจากทางเลสเตอร์ซิตี้ในครั้งนี้ บอกได้เลยว่าอย่างเป็นทางการเชลซีเปิดตัวดีซาซีเสริมแกร่งแนวรับ โดยอักเซลดีซาซีเซ็นสัญญา หก ปีเข้าร่วมทีมสแตมฟอร์ดบริดจ์พร้อมประสบการณ์ในการลงเล่น หนึ่งร้อยสามสิบ นัดในลีกเอิง พร้อมติดทีมชาติฝรั่งเศสสี่นัด และก็เป็นส่วนหนึ่งนะฮะของทางขุมกำลังตราไก่ที่แข่งขันกับทางฟุตบอลโลกในประเทศกาตาร์เมื่อปีที่แล้ว โดยทางบรเดนสจวตและก็พอวิสแตนบรีผู้อำนวยการการกีฬาร่วมได้กล่าวนะว่าอักเซลดิซาซีได้แสดงให้เห็นถึงคุณภาพตลอดเวลาหลายฤดูกาลในฝรั่งเศส และเขาได้รับการจดจำจากเวทีระดับชาติอย่างคู่ควร เขาพร้อมแล้วที่จะก้าวขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งในอาชีพการค้าแข้ง ซึ่งพวกเราเองก็ดีใจที่ก้าวนั้นเกิดขึ้นกับทางเชลซี เราขอต้อนรับเขาเข้าสู่สโมสร และเฝ้ารอให้เขาเข้าร่วมสมทบกับทางมาริซิโอ โปเชตติโนและเพื่อนร่วมทีมใหม่ในอีกไม่กี่วันหลังจากนี้โดยดิซาซีเกิดในย่านของเมืองซานชานเมืองปารีสนะฮะ โดยเขาเริ่มต้นเส้นทางการค้าแข่งกับทางปารีส เอฟ ซี และก็ลงประเดิมสนามในลีกรองของฝรั่งเศสเมื่อปี สองพันสิบห้า หลังจากนั้นเขาย้ายไปอยู่กับทางแฟรงค์ซึ่งเซนเตอร์แบ็กรายนี้ช่วยให้สโมสรเลื่อนขึ้นสู่ลีกเอิงฝรั่งเศสด้วยการคว้าแชมป์ในฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด เขาย้ายไปอยู่กับทางโมนาโกหลังแจ้งเกิดในลีกเอิง โดยทางดีซาซีลงสนามอีกทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า นัดในทุกรายการ ซึ่งผลงานของเขายอดเยี่ยมจนเตะตาดิดิเย่เดชอง เฮดโค้ชทีมชาติฝรั่งเศส โดยดิซาซีถูกเลือกเป็นส่วนหนึ่งของขุมกำลังสำหรับการแข่งขันฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง และก็กลายเป็นผู้เล่นทีมชาติฝรั่งเศสคนแรกที่ได้เดบิวต์ในรายการเวิลด์คัพนับตั้งแต่การแข่งขันเมื่อปี หนึ่งเก้าหกหก กับตุนิเซีย แข้งวัย ยี่สิบห้า ปีรายนี้ได้ลงสนามอีก สอง นัดในทัวร์นาเมนต์ดังกล่าว ซึ่งฝรั่งเศสก็ผ่านไปถึงรอบชิงชนะเลิศจนจบตำแหน่งรองแชมป์ เขามีจุดเด่นในเรื่องของลูกกลางอากาศอ่านเกมได้ดี และก็สามารถโยกไปยืนเป็นแบ็คขวาได้ โดยดิซาซีนั้นจะได้ทดสอบตนเองในการเผชิญหน้ากับกองหน้าของพรีเมียร์ลีกภายใต้การนำของโปเชตติโน่ในครั้งนี้ อะไรยังไงสิงห์บลูโฉมใหม่ใช้ไลกว่าเดิมใช่หรือไม่ โดยเป็นอีกหนึ่งทีมที่โชว์ฟอร์มได้อย่างน่าผิดหวังมากๆเลยนะฮะสำหรับทางสิงห์บลูเชลซีทีมยักษ์ใหญ่ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษหลังจากฤดูกาลที่ผ่านมาจนจบอันดับที่ สิบสอง ของตารางคะแนน ซึ่งถือว่าเป็นการจบอันดับต่ำที่สุดในรอบ ยี่สิบเจ็ด ปีในครั้งนี้ โดยส่วนหนึ่งก็มาจากการเปลี่ยนเจ้าของสโมสรจากทางโรมันอับราโมวิช เจ้าของเก่าชาวรัสเซียที่โค่นที่โดนบอยคอตมาเป็นทอชโบรี เจ้าของทีมชาวมะกันที่เข้ามาเทคโอเวอร์กิจการต่อ ซึ่งตามจริงแล้วมันก็ไม่น่าจะมีปัญหาแค่เปลี่ยนเจ้าของนั้น แต่เจ้าของอย่างทางโบรีดันเล่นโละทีมงานของอับราโมวิชออกแทบทั้งหมดเลย และตั้งแต่ผู้บริหารสโมสรเชลซี ยันมาถึงโทมัสทูเคิลเทรนเนอร์ชาวเยอรมัน เท่านั้นยังไม่พอโบรีเองยังกระโดดเข้ามาทำหน้าที่เป็นผู้ในการฝ่ายการกีฬา เพื่อทำหน้าที่ซื้อขายนักเตะแทนที่ของมาริน่ากรานอฟสกายาผู้บริหารสาวไฟแรงสูง ลูกหม้อคนสำคัญของเสี่ยหมี เมื่อทางโบรีกระโดดลงมาเล่นเองทำให้การช้อปปิ้งของทีมนั้นปั่นป่วนไปหมดโดยเฉพาะการเสริมทัพในช่วงเดือนมกราคมดึงนักเตะเข้ามามากถึงหกรายได้แก่ไฮไลท์คือการทุ่มซื้อเอนโช เฟอร์นันเดสกองกลางทีมชาติอาร์เจนตินาจนเป็นสถิติแพงที่สุดของพรีเมียร์ลีกทำให้ทางเชลซีมีขุมกำลังใหญ่มากเกือบสามสิบรายแต่กลับโชว์ฟอร์มได้ต่ำเตี้ยเรียดินเนื่องจากผู้จัดการที่แต่งตั้งมาแทนที่ทูเคิลนั้นอย่างเกรแฮมพอชเตอร์กุนซือหนุ่มดาวรุ่งพุ่งแรงอดีตกุนซือไบรตันดันเอานักเตะไม่อยู่และยังใหม่เกินไปในการคุมทีมใหญ่จนสุดท้ายก็โดนไล่ออกไป แม้ว่าจะตั้งแฟรงค์แลมพาร์ดอดีตกุนซือเข้ามาทำหน้าที่แทนแต่ก็ไม่สามารถจะเค้นฟอร์มเก่งออกมาได้จนจบอันดับสิบสองของตารางคะแนนไม่ได้ไปเล่นเวทียุโรปสักรายการเดียวถือว่าเป็นจุดตกต่ำที่สุดของทางสิงห์บลูในรอบยี่สิบเจ็ดปีแต่ฟ้าหลังฝนย่อมดีเสมอเมื่อทางสิงห์บลูประกาศแต่งตั้งบาริซิโอ โปเชติโนกุนซือชาวเจนไตเข้ามารับตำแหน่งกุนซือคนใหม่อย่างเป็นทางการโดยได้ประกาศเลือกนายใหญ่คนใหม่ตั้งแต่ยังไม่จบซีซั่น สองพันยี่สิบสอง แม้ว่าจะยังไม่ประกาศอย่างเป็นทางการแต่ก็เลือกแล้วทำให้ทางพอชเนี่ยมีโอกาสได้ทำการบ้านว่านักเตะคนไหนที่จะเหมาะกับทีมของเขาในฤดูกาลหน้าหรือไม่ เมื่อทางโปเชติโน่เข้ามารับตำแหน่งก็ได้จัดการลดนักเตะส่วนเกินที่ตนเองไม่ได้ใช้งานออกไปเพื่อจะเรียกได้ว่าตั้งทีมฟุตบอลใหม่ได้หนึ่งทีมเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นเอดูอาร์แมนดี้ โรเบน ซอฟตัชชีก มาเชโอโควาซิช คาริดูคูริบาลี เอ็นโกโรกองเต้ ไคส์ฮาเวิร์ด เมสันเมาส์ เซซ่าอาซริโกตา คริสเตียนปูริซิช ปีแอร์เอเมริก โอบาเมยอง และก็ได้ส่วนเสริมทัพที่ขาดคือตำแหน่งกองหน้าอย่างนิโคลัสแจ็กสันเข้ามาขณะที่คริสโตเฟอร์เอ็นกุนกูเองก็จองล่วงหน้าไว้แล้วก็ย้ายเข้ามาตามสเปคหลังจากสู่ขอไปแล้วเมื่อมาผสมกับบรรดาขุมกำลังที่มีอยู่ถือว่าค่อนข้างจะลงตัวนะนักเตะบางคนที่เล่นไม่ดีเท่าไหร่นักในช่วงสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยกลับมาคืนฟอร์มเก่งกันอีกครั้งไม่ว่าจะเป็นมิคไคโรโมริก คอนเนอร์ กาเรเกอร์ เบนัว บาเดียซิล รวมถึงริชเจมส์และก็เบนซิเวลที่ใช้ฟอร์มโดดเด่นกันอีกครั้งโดยเฉพาะแนวรุกของสิงห์บลูที่กลับมาวูบวาบน่ากลัวกันอีกครั้งโดยเฉพาะแจ็คสันและก็เอ็นคุนคูที่ดูเข้ากับแผนของทางพอชเป็นอย่างดีซึ่งฟอร์มอุ่นเครื่องล่าสุดนั้นสิงห์บลูไม่แพ้ใครลงเล่นไปทั้งสิ้นสี่นัดชนะไปสามเสมอไปหนึ่งแม้ว่าจะเจอกับทีมไม่ใหญ่มากมายนักแต่สิ่งที่ทำได้นั่นคือระบบและก็แผนการเล่นที่แน่นอนความรับผิดชอบของแต่ละตำแหน่งที่ทางโปเชตติโน่กำชับว่าใครต้องทำอะไรข้างสนามทำให้ตอนนี้เชลซีนั้นกลับมาเล่นกันเข้าที่เข้าทางมากเลยทีเดียวแถมทีมเวิร์กยังดีขึ้นอย่างผิดหูผิดตาไม่ใช่เลือก one man show เหมือนช่วงซีซั่นที่แล้วในครั้งนี้หรอกนะ มาดูกันเลยสิว่าสิงห์บลูโฉมใหม่แข็งแกร่งจะกลับมามีลุ้น top form หรือว่าลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกทันทีหรือไม่หงแดง Liverpool จะเป็นคนให้คำตอบในการเจอกันนัดแรกของพรีเมียร์ลีก สิบสาม สิงหาคมที่ถึงนี้ และข่าวเชลซีในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก็ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านติดตามกันต่อไปกันด้วยครับ